วันนี้เราจะมาเติมเงินบัตรจราจรนะคะ คือบัตร교통카드หรือบัตรทีมันนี่ ที่ตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคาร เค ไอ บี นะคะ หรือ 하나은행 อ่ะพอเรามาที่ตู้นะคะ ตรงข้างๆจะเห็นรูปการ์ดแบบนี้ ให้เราเอาการ์ดตัวนี้นะคะ แตะลงไป เสร็จแล้วก็มาเลือกเมนูค่ะ
어서 오십시 오.
ตรงนี้นะคะ
임수 최근 자동화 기기의 카드 복제기를 부착 하여 고객
แล้วก็กดทางด้านขวามือค่ะ แล้วก็กดเลือกชื่อบัตรของเรานะคะ บัตรของเรามันชื่อ
어서 오 십시오.
T Money
임
เสร็จแล้วก็ให้อ่ะเลือกตัวนี้นะคะ วันนี้เราจะเติมแบบใช้ เอ ที เอ็ม นะคะ ใช้ตัวนี้ ก็ใส่ เอ ที เอ็ม เข้าไปตรงช่องนี้ค่ะ ตัวนี้ก็ให้ใส่รหัส เอ ที เอ็ม ของเรานะคะ อ่ะ แล้วก็ต่อไปให้ใส่เบอร์โทร ตัวนี้เป็นเบอร์โทรของเรานะคะ แล้วก็กด Hack in ตรงนี้ก็จะให้ ตรงนี้จะเป็นจำนวนเงินที่อยู่ในบัตรของเราอยู่แล้วนะคะ ตอนนี้บัตรของเรามีเงินอยู่ สามหมื่น วอนเนาะ แต่เราจะลองเติมก็คือเราจะเติมไปอีก หนึ่งหมื่น วอน แล้วก็กดตรงนี้นะคะ ขึ้นมาหน่อย แล้วก็กด Hack in
카드와 명세표를 받아주십시오.
อ่ะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ ก็เสร็จแล้ว บัตรก็เติมเรียบร้อยแล้วนะคะ เงินก็เข้าไปอยู่ในบัตรเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้คือเติมแบบใช้บัตร เอ ที เอ็ม เนาะ